กราบสวัสดี เอฟ ซี เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาและผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับผม ไปเรามาเลี้ยงปลากันนะครับแล้วเราก็มาตักปลาไปด้วยกันนะครับ สนุกกับการทำงานนะครับผมมาเลี้ยงปลา เอามาต่อกันนะครับผม ต้องบอกว่าในช่วงสองวันนี้แดดไม่มีเลย
ใช่
อืม เอา แดดไม่มีก็ขอให้มันมีปลานะครับผม
พายุเข้าถึงวันที่เจ็ดอะเฮีย
เออเราก็หารายได้จากข้างกระชังเราไป ทำงานไปด้วยสนุกไปด้วยหาอะไรทำไปด้วย ลุ้น
โอ้ยไม่ได้ตักสองวันน่ะ
หมอบมาเลย
เอาขอให้เข้า โอ้โห
ตั้งใจตักแบบเต็มที่นะ ทำไมพายมันนิ่งอย่างเลยไม่รู้
มีสั่นอยู่นั่นนั่นหุยตะเพียนเฮ้ย
ฮะ
โอ้โห เฮ้ยตะเพียนมาเป็นฝูงอีกแล้วอ่ะ โอ้โห
โอ้ยพอได้ยกฝูง ห้าหกโลอยู่
เออ
พ่อค้ามา เดี๋ยวรอพ่อค้ามาใกล้พ่อค้า เอาปลาไปด้วยนะ วันนี้ไม่ขายวันนี้ให้ฟรี ขอบคุณมากโหพ่อค้ามาตักปักไม้หลักให้ผมที่กั้นสวะ อ่าเดี๋ยวเอาตะกร้ามาใส่พ่อค้าไปด้วย มาปลดปลากัน
ฟุกเหมือนเดิมนะเนี่ยนะ ไม่ตักสองวัน ตะเพียนมาเหมือนเดิม
มามาให้บ่งบอกว่าคุณภาพน้ำเรายังดีอยู่
ใช่
เพราะได้ยินที่บอก พื้นที่ใกล้เคียงแล้วมันแบบ ที่ว่าค่าออกซิเจนต่ำๆมันเป็นปัญหาเยอะ บอกเลยถ้าตรงไหนค่าออกซิเจนต่ำๆบางทีมันทำให้ปลาเราป่วยปลาเราอะไรเงี้ยมัน เสียเวลาในการรักษา แต่ถ้ามีปลาธรรมชาติอย่างนี้ก็ แสดงว่าออกยังใช้ได้อยู่
อืม
ต้องบอกหาอยู่หากิน นะเอาไปทำกับข้าวบ้าง แจกจ่ายบ้าง แต่ถ้าเยอะมากๆก็ ขายเลยใช่ไหม
ใช่
พอจะเป็นข้าวกับข้าวนะขายปลาแล้วไปซื้อหมู ซื้อไก่ เราก็ต้องต้องบอก เอฟ ซี ด้วยนะพอดีเมื่อกี้เราเพิ่งเจอปัญหาเรื่อง Facebook เราเนาะ
อ่าใช่
ตอนนี้ผมตอบคอมเมนต์ไม่ได้นะ เดี๋ยวดูว่า
บาง
เราเราก็ยังไม่รู้นะมันเพิ่งมันเพิ่งเป็นแล้วมันก็เคยเป็นมาแล้ว
ใช่ใช่
บางครั้งมันเกิดจากเรื่องเกี่ยวกับระบบ
อืมระบบ error
แต่วันนี้วันนี้มันเพิ่งเป็นยังไม่รู้เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะพอ เอฟ ซี คอมเมนต์มาแล้วเอ๊ะทำไมไม่ตอบเลยจริงๆไม่ได้ยิงนะครับแอดมินชอบอ่านคอมเมนต์แต่ว่า
อืม ใช่
บางทีมันตอบไม่ได้ ตอบปุ๊บมันหายไปเลยเราก็ไม่เข้าใจ ไหลเข้า ยังไม่เลี้ยงเลยจะตกอีกแล้ว เอามาต่อกันนะผมตักที่หนึ่งแม่เมื่อกี้เห็นติดเยอะแยะเลยแค่นี้
โอ้โห อืม
นะต้องบอกว่าเนื้อพายมันขาดอยู่เอาไปต่อกันครับผม นี่ระหว่างที่เราตักปลานี่นี่มีชาวประมงด้วยนี่
อืม
บรรยากาศก็เป็นกันเอง นะแล้วก็เดี๋ยวตักปลาพี่เขาเนาะ
ใช่
นู่นพี่เขามาช่วยทำเรื่องเกี่ยวที่กั้นสวายผม นี่อันนี้เราเรียกว่า บ้านนอกแล้วนะพี่เนาะ เออไม่ต้องซื้อนะมีอะไรก็แบ่งปันช่วยเหลือกันไปไปต่อครับผม เอามาลุ้นไปด้วยกันนะครับผม
เอาเฮีย ขอให้ได้ใหญ่ ยังไงอ่ะ มันนิ่งๆจังเลยอ่ะ
อืม
เออ นิ่งมากเลยอ่ะ
นิ่งเกินไปหรือเปล่า
แต่มีเนี่ยตะเพียนหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> เอ้ามามอบตัวแค่สอง
ไอ้ยรอบนี้มีสองตัว
โอ้ใช่หรือเปล่า
เฮียไม่ใช่แล้วหนูว่าถังเดิมน่าจะลุ้นกว่า อ้าวต้องมีมั้งแหละเฮียด้านข้างตรงเนี้ย เราเคยทำได้ ถังสะเทือนน่ะเฮียโอ้ยเหมือนเฮียเหมือนมีปลาใหญ่
แต่มันไม่ทันนะมันว่ายออกนะ
เออมันว่ายออกไปก่อนแล้วมันพลูบไปเลยอ่ะ
มัน น้ำมันไม่ขุ่นแล้วด้วยน้ำมันใส
พอมันว่ายไปปุ๊บมันก็แบบนั่นแล้วอ่ะ
เออ ไป เอ้ามาต่อนะผมเอาปลามาฝากพี่เขาด้วย นี่พี่กำลังยกรอบเลย
อืม
นี่ได้เห็นยกรอบพอดีโอ้โหยโอ้โหยพี่อะไรเนี่ย
โอ้ ย โอ้กุ้งตัวใหญ่อ่ะ
<laughs> โอ้ย
โอ้
ตัวเป้งเลย
ยกุ้งหลายเลยอ่ะหลายตัว
นั่นแน่อันแน่มีกุ้งด้วย ได้เห็นด้วยนะว่าแถวนี้ ยังพอได้อยู่เนาะ
ครับ
ยังมีกุ้งมีปลาอยู่
ได้เลี้ยงเกษตรกรชาวประมงไป
อืม นี่
นี่
โอ้
โอ้ยนี่นี่นี่
ย
ยกกันเห็นเห็น
อือหือ
นี่ ประมงแถวนี้ก็หาอยู่หากินแบบนี้นะพี่เนาะ
ครับ
อันนี้ผมเห็นพี่กันแล้วเดี๋ยวพี่เขาปล่อยด้วยพวกตัวมีไข่
ไข่ครับปล่อยปล่อย
เพราะว่า
เอาให้ไปแพร่พันธุ์
มันก็ออกลูกออกหลานอยู่แถวนี้นะเราก็ได้หากินกันยาวๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสิ่งสำคัญเลยแล้วพี่เขาบอกว่าแถวนี้ถ้ามีใครมาช็อตมีใครมาปล่อยวาง
โอ้ไม่ได้เลยครับ
หยอดยาอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้นะคนแถวนี้เขาเขาดูแลกันดีนะเพราะว่าเขาเป็นอาชีพประมง
เด็ดขาด ครับ ครับ
อ้าวแล้วก็นี่เดี๋ยวเอาปลาฝากพี่เขาด้วย ให้พี่เขาหายหอบก่อน
<laughs>
หอบ
อืมต้องบอกแถวนี้เราก็ช่วยกันแบ่งปันกันไป เราปลาเอาใส่อะไรดีนะ
เดี๋ยวเอาโยนลงไปเลยครับสี่ห้าตัวพอ
เอาไป
เอา
คำเดียว
แบ่งแบ่งปัน
ไปหมดเลยค่ะ
เอาเอาเทลงไปเลยงั้นเทลงไปเลยเดี๋ยวเทลงไปเลย
อ่าเอาไปหมดเลย มันจะกระโดดไหมอ่ะ
ครับไม่โดดครับ
มันก็อยู่ในนี้แหละ
เดี๋ยวหมดแรงอ่ะไม่โดดอ่ะ
เอาไปแบ่งปันเพื่อนบ้านด้วย
โอเค
นะ
คร
อ่าโอัเค
บ ครับผมขอบคุณครับ ที่ปล่อยนะครับตัวนี้ไข่ปล่อย
นี่ไข่ก็ปล่อยนะนี่
นี่
ประมงพื้นบ้านมันต้องงี้นะครับเราเอาแต่กุ้งที่มันเป็นกุ้งกลางกุ้งใหญ่
อันนี้ตัวเมียก็ปล่อยครับไม่เอา
ถ้าผมเป็นผมผมดูให้เป็นตัวเมียผมเอาไปกินเลย <laughs> ตัวเมียใหญ่ๆผมก็เอานะ
<laughs> ไม่มีไข่เอาครับ
อืม
ไม่มีไข่เอา
อื้อหือ
นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะประมงพื้นบ้าน
ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรรอบเหรอ
รอบครับรอบ
อ่ะมาดูยกรอบแล้วได้
ครับยกรอบ
เออ
ไม่ใช่ลูกเดียวสิบกว่าสิบกว่าใบครับหมดครับ
เออ เอาโอเคมาลุ้นกันนะดูไหมเออ
หมดแล้ว เออเฮียลองยกดูหน่อย
เออ
สิบกว่าใบของพี่เขาอะโอ้โห
โอ้โห
ไม่น้อยเลยนะเนี่ย
แม่นี่ดูข้างในกล้ามงงเงกเลยขอพี่ก็ดูหน่อย นี่ บอกแม่แจ๋วนะกุ้งแม่น้ำแถวนี้มันเยอะเนาะ
ใช่
โอ้โห
อือหือ
สวยๆแจ่มๆเลย
อืม
อืมขอ
กล้ามยาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยเฮียระวัง
อุ้ย
กัด
หนีบ
<laughs> หนีบเจ็บ
แม่จะเอาขึ้นมาโชว์สักตัวนี่ มาโชว์ตัวหน่อยลูก นี่ ไม่เล็กนะ
ครับ
ใช่ไม่เล็ก
เฮ้ยใช้ได้เรากินแต่ไซส์ที่มันใช้ได้แล้วตัวเล็กก็ปล่อยไปเขาได้ออก
ไซส์นี้ขายห้าร้อยครับ
โอ้โหขายไม่แพงด้วยห้าร้อย
ครับห้าร้อยไม่แพง
นี่
ครับ
กุ้งกลางนี่เป็นกุ้งที่ผมบอกกุ้งมันเนื้อเยอะนะ
ใช่ครับเนื้อเยอะครับ
เนื้อเยอะกว่ากุ้งใหญ่กุ้งใหญ่มันกวง
ถ้ากินกินไซส์นี้ดีกว่าได้กำไรคนได้กำไรคนซื้อ
อันนี้ขายยังเนี่ย อันนี้ขายไปยังเนี่ย
อืม
<laughs> จอง
มีคนจองแล้วอ่ะมีคนจองแล้วนะผม เอฟ ซี ผมอดนะ
ครับ
มีคนจองแล้วมองว่าประมาณ สามโลกว่าแหละอืมต้องบอกว่าธรรมชาติแถวนี้อุดมสมบูรณ์
ครับอุดมสมบูรณ์
น้ำยังดีอยู่
ครับครับ
เราก็บ้านๆนะเราก็แบ่งปันกันมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ครับ ใช่ครับ
เวลาน้ำท่วมน้ำหลากกันมาพี่เขาคอยช่วยผมอยู่ วันนั้นต้นไม้ล้มตรงนู้นพี่เขาก็มาดูให้บอกไม่ไหลไม่ไหลมาหรอกเสียอาร์ต <laughs> กลัวต้นไม้ใหญ่ไหลมาเนี่ยเข้าแพผมเอาโอเคเดี๋ยวผมจะไปตักปลาสักทีสองทีนะครับถ้ามีก็จะลงคลิปให้ถ้าไม่มีก็จบคลิปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับบาย
ไม่ไหลครับไม่ไหล